นกร้องอีกแล้ว เอาเลยค่ะ เอาให้พอ อุ้ย นี่ไม่ใช่ช่วงล่าท้าผีนะ วันนี้แอริกะช้อปปิ้งออนไลน์ เออไม่
Oh my god.
ชอบความรู้สึกเวลาที่มีกล่องนั้นมาส่งที่บ้านแล้วมีชื่อเราอยู่ แล้วก็ได้เปิดกล่องมีของส่งมาให้เราด้วยทั้งที่ความจริงเรารู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนส่งมา เราเป็นคนสั่งเอง มีคนบอกเรามาว่า นี่มีเว็บไซต์อันใหม่อันนึงอะชื่อ eleven Street มันดีมากเลยนั่นคือพี่ภาคนั่นเองแอริกาไม่เคยซื้อจากเว็บนี้มาก่อนเลยนะ ไม่เคย no never ไม่รู้จักมาก่อน
My name is no. My sign is no.
นางบอกมาแหละว่าเขาขายแทบจะทุกอย่างบนโลกนี้ ถ้าพี่มีขายหนูก็กล้าซื้ออะไรที่มันมีขายเราจะลองซื้อค่ะ ดูซิว่ามันจะมีจริงไหม ไปช้อปปิ้งกันดีกว่า go และนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บ eleven Street นะคะ ตอนนี้ที่เราเข้ามาแล้วก็มีอะไรบ้าง มีคูปองนะคะ แล้วก็มีหมวดต่างๆ ให้เราเข้าไปดู ไหนลองไปดูสินค้าขายดีกันดีกว่า อ่า สินค้าขายดีซงจุงกิ สามารถซื้อผู้ชายได้ซงจุงกิได้ในราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้างั้นซื้อ สิบ คน มาส่งที่บ้านด้วย อะไร หม้อหุงข้าว ไม่เอาค่ะมีแล้ว ที่ดักยุง ไม่เอาค่ะมีแล้ว อันนี้อะไรสินค้าหมด หมดก็ไม่ต้องขายค่ะ ไม้ถูพื้นไม่เอามีแล้ว อันนี้มีแล้ว มีแล้ว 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 ดูไปอีก ดูไปอีก เมลอน แกเขาขายเมลอนด้วย หกแถมหนึ่ง ถ้าซื้อแล้วเขาจะมาเป็นอย่างนี้เหรอ เอามาส่งให้ที่บ้านอย่างนี้เหรอ เมลอนมาแล้วค่ะ นี่ก็ไม่เคยซื้อผลไม้จากเว็บมาก่อนเลยนะ เอาไหม เอาเมลอนไหม เอาเหอะ ซื้อเอาฮา โกหก เทคนิคจับโกหก คืออะไรอ่ะ อยากได้อ่ะ ส่งฟรีด้วยนะ ฉันชอบการทำแอดของเขา หมาถือแปรงสีฟัน พวกนี้มันคืออะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจ ไม่เอา น่ารัก มีแบบเจ้าหญิงเอลซ่า เครื่องทำเครปญี่ปุ่น ห้าร้อย เฮ้ยเฮ้ย เพลงมาจากไหน <laughs> เพลงมาจากไหนวะ นั่นแหละค่ะ เราจะซื้อใส่ตะกร้าไป จนกว่าจะเจอที่ถูกใจ อุ้ยน่ารักอ่ะ คือมันไม่แปลกเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่า น่ารักดีอ่ะ มันดีต่อใจก็ซื้อไปนะเธอ ตุ๊กตาหมีขั้วโลก เฮ้ย ตุ๊กตาหมีขั้วโลก ตัวนี้มันนิ่มมากเลย เคยไปจับมันแบบ มันนิ่มมากเลยอะตุ๊กตาหมีขั้วโลกอะ เอาเข้าไปดูหน่อยนี่ไงคะ เป็นของก๊อปเกรดเอหรือเปล่าคะตัวนี้ทำไมตัวตัวดำๆนิดนึงนะคะสามร้อยสิบเก้าบาท อันนี้ตุ๊กตาหมีขั้วโลกไซส์ M ตุ๊กตาหมีขั้วโลกไซส์ L คือดูมีความตัวใหญ่อะ เราแพ้ แพ้ตุ๊กตาอ้วนๆตัวใหญ่ ก็รู้แหละว่ามันไม่แปลกแต่ว่ามันถูกใจมากอะมันน่ารัก เราจะซื้อคูปองแล้วเราจะไปทำเล็บกันดูนะคะ ซื้อค่ะ เมื่อกี้นะคะแอริกาซื้อ voucher ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาจ่ายตังค์ที่เหลือนะคะ เป็นพวกนี่น้องหมีเครื่องจับโกหกที่ทำเครปเค้ก แล้วก็เมลอน ขอบคุณค่ะ การสั่งซื้อของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะแอริกาซื้อของไปจากเว็บไซต์แล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของแต่ละอย่างจะมาถึงบ้านแอริกาจริงไหม แล้วก็เป็นยังไงกันบ้าง พอของมาถึงเนี่ยเราจะรีวิวให้ดูทุกชิ้นแน่นอน ทุกคนคะเมื่อกี้แอริกานอนอยู่ค่ะ แล้วก็มีคนโทรเข้ามาหาเรานะคะ บอกว่ามาจากบริษัทพรีเมียมฟู้ดค่ะ เอาเมลอนมาส่ง <laughs> โอ้ยเมลอนน่ะที่ซื้อจาก eleven Street ไง นี่ก็แบบว่า ตื่นเต้นมากเลยนะ เมลอนจะมาส่ง คือมันเพิ่งผ่านไปแค่วันหนึ่งเอง เขาจะส่งมาเร็วมาก เดี๋ยวเมลอนมาแล้วเราลงไปรับเมลอนกันนะคะ ผลไม้มาแล้ว ผลไม้มาแล้ว เมลอนเจ็ดลูกมาถึงบ้านแอริกาแล้ว มีความป้ายญี่ปุ่น ก็นี่นะคะก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แอริกาซื้อผลไม้จากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ดูดีมากเลยแล้วก็เย็นด้วยนะคะ ต่อไปช่องนี้ของเราจะ เป็นช่องตลาดไทยเปิดขายผลไม้แล้วนะคะ ไม่อยู่บ้านหลายวันเลยนะคะ ก็มีของมาส่งแอริกะถึงสามอย่างเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะออกมาดูกันนะว่าใช่ของที่แอริกะสั่งมาหรือเปล่า น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ นี่นะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นรูปมือเอามือวาง ถ้าเกิดว่าเราแบบโกหกตอบผิดมันก็จะ ก็รอติดตามกันนะคะ ว่าเราจะเอาไปช็อตใครหรือว่าใครจะโดนเราเอาอันนี้ไปแกล้งบ้าง รอดูกันนะคะ เครื่องทำเครปญี่ปุ่นอย่างที่สี่เช็คมาแล้ว โอเคก็เหมือนจะหมดนะคะ แต่ยังไม่หมดกับของที่แอริกาสั่งนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นของที่สั่งมาส่งที่บ้านใช่ไหมแต่ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่เราต้องไปทำที่ร้านนั่นก็คือดีลร้านทำเล็บที่ซื้อไว้นั่นเองก็ตามแอริกามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะได้ทำเล็บไหม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับการลองสั่งซื้อของที่ไม่คิดว่าจะซื้อในชีวิตนี้ก็ ก็ซื้อแล้วนะคะ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วได้เพื่อนใหม่มาด้วยตัวใหญ่เท่าบ้านแต่เราจะไม่ลากันไปเฉยๆเพราะว่าเรามีข่าวดีมาบอกด้วย มีของมาแจก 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 มีของมาแจกจริงๆนะแอริกะได้คูปอง voucher มาสิบใบ ก็เลยจะแจกให้ผู้โชคดีสิบคนนะคะ ไปช้อปปิ้งของที่อยากได้จากเว็บไซต์ eleven street อะไรก็ได้ ซึ่งถ้าอยากได้เนี่ย ตามเราไปเล่นเกมใน Facebook Fanpage ของแอริกะนะคะ กติกาง่ายๆ นั่นก็คือ เข้าไปตอบคำถามนะคะ โดย screen capture ของที่อยากได้จากเว็บไซต์ eleven street ชิ้นที่อยากได้นะ จะเป็นอะไรก็ได้ พร้อมให้เหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะซื้อชิ้นนี้ เลือกอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบตามความศรัทธาของตัวเองให้คอมเมนต์เหตุผลมาด้วยนะคะ ถ้าเราชอบคุณจะได้คูปองไปซื้อค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของแอริกานะคะ ที่มีการถ่ายมายาวนานข้ามศตวรรษมากถ่ายหลายวันมากเปลี่ยนชุดหลายชุดมากเหลือเกินอย่าลืมกดไลค์ให้แอริกาแล้วก็น้องหมีด้วยนะคะหวังว่าทุกคนจะมาเล่นเกมกับเราเยอะๆนะคะ